นี่ครับ นี่คือบรรยากาศของจริงตั้งแต่ยุคสมัยโบราณหลายร้อยปีมาแล้วครับ ที่นี่ก็คือวัดสิงห์นะครับ อำเภอสามโคก ภาพแบบนี้ของจริงแบบนี้อีกหน่อยจะหายากแล้วครับ